เธอมาทำอะไรอะวันนี้ มาทำอะไร
พาน้อง
น้องอะไรชื่ออะไร
โคตรรวย มาเช็ค
คนรวย
ระบบเช็คระบบมืดเลยอ่ะ
เช็ค มืดเลยนะครับมืดมืดมืดฝนด้วยแล้วมืดเลย
มาตั้งแต่บ่ายอ่ะ
มาตั้งแต่บ่ายเป็นอะไรมั่ง
เช็คไม่เสร็จเลย ก็มีเปลี่ยนโช้ค
โช้คสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
โอ้ยบ้า กำลังเช็ค
กำลังเช็คนะครับตอนนี้ก็มียางบวม นะครับ เป็นอะไรอีกเปลี่ยนโช้คใหม่โช้คแตกหมดเลย
โช้ค อุ้ยโช้คแตกบ้าอะไรโคตรนิ่มเลย
แตกกระจายเลย
หรอ มันเพิ่งแตกเมื่อวานที่เราลองรถลง
ใช่ ไม่รู้ดิ แต่แตกกระจายเลยครับตอนนี้ กำลัง test อยู่นะครับเปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยเป็นคายาบ้าด้วยแน่นอนนะ ธรรมดาไม่ระดับเจ๊ฝ้ายแบบป้ายประมูลนะจะเปลี่ยนชื่อก่อน
ได้เรื่อง
ได้เลื่อน เจ๊ฝ้ายพร้อมจ่ายไม่พร้อมจบแล้ว อะไรรับตรงจากโรงงาน
นี่วันนี้มีของเข้ามานะคะเป็นประกับพร้อมสายเร่งนะคะเดโทนานี่งานสวยๆแบบนี้นะคะปอกมือหนัง
เฮ้ยสวยวะ
นิ่มๆเลยพร้อมประกับนะคะแล้วก็มีสายเร่งให้ด้วยนะคะตัวนี้ใครที่สนใจกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนสวยมากนะคะวัยรุ่นต้องจัดนะตัวนี้
จัด
ครบชุดเลยไปจัดไป
ไป